สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่อีกเหมือนเดิมจ้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตอนเช้ายายตุ๋ยก็จะมากินข้าวกับพ่อใหญ่ นั่งเป็นเพื่อนพ่อใหญ่ วันนี้ เราก็มี ราสเบอรี่พ่อใหญ่ก็มีคอร์นเฟลก ยายตุ๋ยก็มีข้าวโอ๊ต ต้มข้าวโอ๊ต เดี๋ยวยายตุ๋ยจะมากินแล้วก็จะมาป้อนพ่อใหญ่ด้วยนะคะพี่น้อง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สบายสบายพ่อใหญ่ก็กินเองได้ แต่ก็หกเรี่ยราดก็ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋า ก็ให้แกกินไป ตอนเช้าไม่ได้ทำอาหารพี่น้อง ก็กินง่ายๆอย่างนี้แหละ ของยายตุ๋ยก็ เป็น ข้าวโอ๊ตต้มใส่นมแล้วก็มีผลไม้ ผลไม้สด พวกเบอร์รี่ทั้งหลายยายตุ๋ยก็กินแบล็คเบอร์รี่ไปถ้วยหนึ่งแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ก็มีราสเบอร์รี่แกก็ยายตุ๋ยก็ใส่จานในจานคอนเฟลกให้แกไปแล้ว เดี๋ยวแกก็คงจะมาหยิบกินในจานอีกแล้วพี่น้องจ๋า ให้แกกินเองหกเรี่ยราดก็ ไม่เป็นไร <laughs> ได้อะไรกินพี่น้องจ๋าตอนเช้า เช้านี้ยายตุ๋ยอาบน้ำให้พ่อใหญ่ ฉีดยาให้พ่อใหญ่ เอายาให้พ่อใหญ่เรียบร้อย แกถามยายตุ๋ยว่าวันนี้ จะเอาฉันออกข้างนอกหรือเปล่า ยายตุ๋ยบอกว่าวันนี้ฝนจะตก เขาบอกว่าวันนี้จะมีพายุเข้าพี่น้องวันอาทิตย์เนาะ ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า ไม่ต้องออกข้างนอกหรอกวันนี้ อยู่ในบ้านนี่แหละ ป้า you okay? Okay?
Yes, thank you.
Yes, thank you. อยากจะถามเพื่อนๆพี่น้องทุกคนว่าอยากจะให้ยายตุ๋ยทำคลิปแบบไหน กับพ่อใหญ่ ก็ทำเท่าที่ทำได้เนาะ ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ก็พ่อใหญ่ก็ออกไป ไหนไกลไม่ได้ ก็ยายตุ๋ยก็คงจะอยู่ ในบ้านแล้วก็ พาพ่อใหญ่ออกไป สวน ไปนั่งอยู่ในสนามหญ้า ไปทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าพี่น้องท่านไหนอยากจะ ให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ทำคลิปออกมาในลักษณะไหนก็ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็แนะนำมาได้นะคะ ถ้าทำได้ ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ก็จะพยายาม But do you want more raspberry? Do you want raspberry?
Been
โอเค อาหารเช้าของพ่อใหญ่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง แกบอกว่าไม่ต้องมาคุกตอนเช้า ตอนนี้แกกินนมได้แล้ว เพราะว่า ตอนนั้นน่ะที่แกกินนมไม่ได้ เพราะว่ากินแล้วแกท้องเสีย คุณหมอก็เลยบอกว่าให้ให้งดนม คือไม่ให้กินนม ก็เลยบอกว่าแกจะลอง เผื่อ มันไม่มีปัญหาแกก็จะกินต่อ แกบอกว่าพวกนมถั่วเหลืองมันเหม็นเขียว แกบอกว่าแกไม่ชอบ แกก็เลยจะลองกินนมต่อ ยายตุ๋ยก็เลยให้แกทีละนิดทีละนิด แต่มันไม่มีปัญหาอะไรยายตุ๋ยก็เลยตอนนี้ก็คือให้แกปกติ น้องจ๋าวันนี้ก็เป็น วันที่ สามสิบเอ็ดเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้ว ถ้าใครได้ติดตาม คลิปที่ผ่านมาของยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ มีวันหนึ่งที่พ่อใหญ่บอกว่า พ่อใหญ่จะให้ พ่อใหญ่จะให้ของขวัญพี่น้องอะเนาะก็ตามไปดู ยายตุ๋ยจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหน เพื่อ เงินจำนวนนั้นจะเป็น เงินขวัญถุงให้กับพี่น้องเนาะ วันที่หนึ่ง <laughs> นี่ยายตุ๋ยก็ ไม่ได้มีอะไรนะคะพี่น้องก็วันอาทิตย์ก็สบายสบายหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จ ยายตุ๋ยก็จะให้พ่อใหญ่ช่วย คือช่วยทำงาน ทำงานที่เขาสั่งมีออเดอร์เขาสั่งมาเอ่อเกี่ยวกับพวกสแตมป์แล้วก็ เอ่อ cigarette card เขาจะมาเอาวันที่แปดพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็เลยคือทำเองไม่เป็น คือไม่รู้อะไรมากมายก็จะให้พ่อใหญ่เป็นคนช่วยบอกแต่ยายตุ๋ยก็จะเป็นคนยกออกมาให้แกเพราะว่ามีแต่ ลังใหญ่ๆอ่ะพี่น้องคือเขาจะมาเอาวันที่แปดเนี่ยเนาะยายตุ๋ยก็จะเตรียมเอาไว้ให้เขา แล้วตอนนี้ก็คือ ให้แกกินข้าวไปก่อน โอ้กินเก่งนะเนี่ยกินผลไม้ ยายตุ๋ยให้ผลไม้ไปเยอะแล้วพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่ก็กินข้าวเสร็จแล้วพี่น้อง มาต่อด้วยราสเบอร์รี่ <laughs> ท่าทางจะชอบมาก แกชอบมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะที่เอ่อมาเป็นเพื่อนยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่วันนี้นะคะยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ ก็น้อมรับทุกคำติชม แล้วก็ เอ่อสิ่งไหนที่ทำไปไม่ดีไม่งามไม่ถูกต้อง หรือไม่เหมาะสมอะไรก็เอ่อยายตุ๋ยก็น้อมรับคำติชมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปได้นะคะยายตุ๋ยก็อยากจะขอคำแนะนำ เอ่อว่าอยากจะให้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ทำคลิป ในแนวไหนแบบไหนยายตุ๋ยก็จะพยายามถ้าทำได้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือเอ่อพ่อใหญ่ไม่สามารถที่จะไปไหนไกลได้ คือยายตุ๋ยจะทำอะไรก็คืออยากจะมีพ่อใหญ่เอ่ออยู่ในซีนคือ เอ่อเป็นส่วนส่วนร่วมในในวิดีโอ เพราะว่าอยากจะให้พ่อใหญ่มีโมเมนต์ที่ดีกับยายตุ๋ยอยู่ตลอดเวลาคือทำอะไรเราสองคนก็จะเอ่อทำด้วยกันก็ประมาณนี้เลยจ้ะ
If you want some raspberries, I've got some on the plate here.
<laughs> พ่อใหญ่บอกว่าถ้าใครอยากจะกินราสเบอร์รี่ก็ อยู่ในจานนี้เชิญหยิบได้เลยนะคะพ่อใหญ่บอก <laughs> ป้า can you help me something?
I can try.
So I would like you to do cigarette card. Can you help me?
Cigarette card.
Yes. Can you help me? Yeah.
Yes.
Want to have some more raspberry? No?
Not really.
Not really. Okay. So we have to say bye bye now. We have to say bye bye now.
Goodbye for now.
Goodbye. Goodbye for now. สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงเฮงปังปัง พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล้ว ขอให้ สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่น้องทุกคนนะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ อันตรธานหายไป ร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>